สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิวาห์ใบสั่งตายนะคะ part ที่ 4 นะ ก็เรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่านะคะ go วัดเฉิงหวงอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านจางหลิง แต่ที่ตั้งอยู่ค่อนข้างไกลว่ากันว่าที่แห่งนี้เคยเป็นสนามรบโบราณ และสร้างวัดเฉิงหวงเพื่อฝังความเครียดแค้นไว้ ท่านนักบวชบอกว่าพลังหยินสูงมาก โดยเฉพาะในวันศาสตร์จีน ถึงขั้นที่สามารถมองเห็นผีได้ด้วยตาเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องรีบแล้วแหละ เวลายิ่งยาวนานอุปสรรคก็ยิ่งมีมาก ค่ะ ยันกระดาษรูปคนนะ อันนี้บอกว่าอะไร ป้ายห้ามผ่านนะคะ แต่ก็ต้องทำไม ไปอยู่ดี ต้องตรงไปปะเนี่ย นี่คงเป็นรูปปั้นเทพเฉิงหวงตามที่ท่านนักบวชบอก ให้วางยันรูปคนไว้ที่แท่นบูชาแล้วใช้พู่กันวาด วงกตลับแลสุดท้ายก็เขียนลงบนกระดาษคำร้องอ่าฮะ โอเค อันนี้มีหนังสือ โอเค เทพเฉิงหวงดูแลหยินหยางตอบแทนความดีและลงโทษความชั่ว หากมีร่างหยินให้เขียนชื่อลงในยันรูปคนและวาดดาวมรณะ บนกระดาษคำร้องเมื่อคนเป็นฟ้องร้องผี ให้เขียนคำว่าอันนี้นะคะ ภาษาจีน หากผีฟ้องร้องคนเป็นให้เขียนอันนี้ หลังจากเผายันรูปคนแล้ว เทพเฉิงหวงจะรู้แจ้งเอง ยมทูตขาวดำ ปีศาจแห่งแดนนรกต่ำช้า ยมทูตขาวมีลิ้นยาว ไอ้เท่านี้ฟุตนะคะ หมวกสลักไว้ว่าสี่เหลี่ยมนะคะ พบข้าแล้วจะมีโชค ยมทูตฝ่ายขาว ยมทูตดำสวมหมวกทรงสูง 5 ฟุตนะคะ บนหมวกสลักไว้ว่าโลกสงบสุขร่มเย็น ยมทูตฝ่ายดำ ว่ากันว่าการเอาเงินมาปิดตาของยมทูตดำจะปกป้องคนตายไปจนถึงรุ่งสางได้ เมื่อโลกหยินหยางแยกออกและอ่อนแอลง บางครั้งจะพบเห็นวิญญาณจะเรียงแถวกันในโลกหยาง ซึ่งเป็นหนทางที่ทหารผีจะข้ามผ่าน คนเป็นจงหลีกหนี ผู้ถือป้ายสีเหลืองครั้งมีชีวิตเป็นผู้มีอำนาจ มักเป็นผู้นำแถวของทหารผี ผู้ถือป้ายสีแดง ครั้งมีชีวิตคือผู้ติดหนี้มักจะอยู่ในลำดับสามเหลี่ยม ผู้ถือป้ายสีเขียวครั้งมีชีวิตจะเป็นผู้หญิงจองหอง มักจะอยู่ในลำดับสามเหลี่ยมกลับหัวนะคะ วิญญาณคนตายจะเข้าสู่โลกหยิน หลังจากลืมโลกหยางและหมดห่วงใดๆ ก็จะข้ามสะพานในเหอ และกลับชาติมาเกิด สิ่งของในโลกหยางไม่อาจข้ามไปยังโลกหยิน จึงต้องเผาของกระดาษและเผากระดาษเงินนะเงินกระดาษเพื่อส่งให้คนตาย น้ำในโลกหยินนั้นสกปรกและเย็นมากๆ เด็กๆจึงต้องเผากระดาษให้คนตายได้ดื่มน้ำที่ขวางทาง ผู้ชายเผาม้าผู้หญิงเผาวัว อันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรบางอย่างนะ กลางวันคือหยาง กลางคืนคือหยิน เจ้าหน้าที่โลกหยินประกอบด้วย5ประการ ยมทูตขาวดำคอยดูแลวันคืน ผู้พิทักษ์หน้าวัวและหน้าม้า รับคนตายสู่นรก ไฟเป็นหยินน้ำเป็นหยาง ทหารผีหน้าม้า ธาตุทั้งห้ามิใช่ดิน ยมทูตลิ้นยาวไม่ปรากฏยามตะวันตกดิน น่าจะเป็นคำใบ้อะไรสักอย่างนะคะ นะ ก็ ไป จะจำสแกร์อะไรอีกไหมเนี่ย โคมไฟ รูปปั้นของเทพเฉิงหวงดูน่าเกรงขามมาก ปิดไว้เปิดไม่ออก กลับมา อันนี้ใช้แขวนแน่นอน โอ้โห แดงอย่างสยองขวัญ อ่าฮะ อันนี้อะไร ไม่ผ่า อ้าว ขาดหมดเลย น่าจะใช้ทำอะไรสักอย่าง ทำไมวัตถุดิบถึงเยอะอย่างนี้ล่ะ ชาวบ้านใช้ประกอบพิธีบวงสรวงเหรอ ก้อนแป้งโดเหมือนจะไม่สดใหม่เลย ถั่วแดงกวนเหมือนจะไม่ได้ใช้แล้ว เค้กถั่ว วางแป้งโดไว้บนพื้นโต๊ะ คลึงแป้งด้วยไม้นวดแป้งใส่ถั่วห่อแล้วใส่ลงหม้อจากนั้นปิดฝาเพื่อนึ่ง แป้งกาวใส่แป้งลงในหม้อเติมน้ำแล้วคนด้วยช้อนจนเดือด น้ำเต็มถังแล้ว โอเค อันนี้ เดี๋ยวนะ รูปถ่ายของพ่อแม่ไม่รู้ทำไมถึงอยู่ตรงนี้ แถมยังถูกเผาไปกว่าครึ่ง หลังจากที่มัน ทำไมรูปถ่ายถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ก็นั่นแหละสิ เพราะว่าเราทำตกลงในบ่อใช่ปะ หินไฟ นี่ จุดไฟแน่นอน นี่อะไร แท่งฝนหมึก อ้าว ไปต่อไม่ได้ กลับ <coughs> ไม่งอค่ะ อันนี้น่าจะใช้ติดไฟแน่นอน นั่นไง โอเค อะไรยังไงต่อเนี่ย ไปนี่ แล้วก็นี่ อ้าว กระถางธูป อ้าว สรุปว่าใช้ได้นะคะ <laughs> ที่ฝนหมึก อ๋อ ต้องใช้น้ำ โอเค เราเดาว่านะ อันเนี้ย ใช้ตักน้ำ นั่นไง โถเอ้ย หม้อร้อนแล้ว อันนี้ล่ะ นี่ เราต้องทำแป้งกาวอย่างแน่นอน คน เยี่ยม ได้แล้ว ตักมาอีกรอบ น่าจะเอาน้ำไปใช้ด้านใน เพราะเมื่อกี้เหมือนเห็นว่าใช้น้ำ แล้วก็ โอเค แล้วก็อันนี้ฝน ขาด น่าจะขาดผู้กันว่ะ เนี่ย จริงด้วย ต้องใช้เขียน อะไรอีก อุ้ย เด็กเวร เด็กคนนี้ทำไมตามมาถึงที่นี่ล่ะ <sighs> ได้พู่กันแล้วนะคะ พร้อมกับไอเด็กบ้านั่น ต้องเตรียมพู่กันหมึกและกลุ่มดาว โอเค <laughs> งานเร่งงานเร่ง เรียบร้อยแล้วไงต่อ แค่เขียนคำว่าลักษณะก็พอเหรอ อุ้ย อุ้ย อีเด็กบ้า เฮ้ย มันเอายานรูปคนไปแล้ว ต้องรีบตามกลับมา ไอเด็ก เวยนี่ ดูมันยืน ดูมันยืน ขนลุกเลย ขนลุกตรงที่มันแบบตึ้งๆอ่ะ ทำเราตกใจ เสียงอะไร ให้ตายสิ นี่มันอะไรกัน น่าจะวิญญาณที่ว่านั่นน่ะนะ โอเค ไป มีอะไรให้ดูไหมเนี่ย กดอะไรเนี่ย อุ้ย แก้วหูจะแตกแล้ว รูปปั้นนี้กำลังกรีดร้อง มันกำลังขัดขวางไม่ให้เราเอาสิ่งที่เหมือนหยกที่ฝังอยู่ในฐานอย่างนั้นเหรอ นี่ไงมันกรีด ลูกศรนี้หมายความว่ายังไง แสดงว่าเราต้องเหมือนกระเทาะเอาอะไรออกป่าวะ เอาไปใหม่ เอาไปวางใหม่ มึงอย่าอีกนะ มึงอย่าเด้อ ตอนนี้สามารถเขียนคำร้องได้แล้ว อีลุงแม่ง กูทั้งอีเด็กทั้งอีลุงเลย เดี๋ยวก่อน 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 อุ้ย นี่ไง ยมทูตขาวดำ นี่อยู่ในนี้ นาฬิกา อ่างเผากระดาษ อ่ะ กลัวรูปไปเผาเลย ไม่ใช่ อันไง อุ้ย แท่งไว้ทุก อุ้ย นี่ไง 7572 อันรหัสอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ย อันนี้เหรอ ไม่ใช่ เพราะอันนี้มี มันเป็น4ชุด อันนี้แน่ๆเลยนะคะ โอเค ได้ละ โอเค อย่านะ อย่าเด้อ อย่าหาจำสแกเด้อ บอเด้อ อันนี้ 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 โอเค จะเขียนได้ยังเนี่ย คราวนี้คงไม่มีเรื่องอะไรแล้วนะ อ้าว อ้าว เป็นตัวอักษรสีแดงว่ะ อ้าว อะไรกัน ทำไมบนกระดาษถึงมีคำว่าอยุติธรรม เนียโมลี่ คุณอยากจะบอกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้ว เอ้ย เขียนชื่อเนียโมฉีว่ะ บนรูปคนคือเนียโมฉี ทำไม อ้าว อ้าว เฮ้ย อุ้ย อ้าว อี โอ้ อีพ่อ อีแม่ พู่กันก็ถูกขโมยไปแล้วบนพื้นนี่อะไรนะ พ่อกับแม่ต้องการบอกอะไรกับผมงั้นเหรอ บล็อกดินเขียนอยู่ โอเค โอเค เอามาใส่ มันต้องเป็นคำใบ้อะไรตรงนั้นแน่ๆเลย เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย กลางวันคือหยาง กลางคืนคือหยิน ยมทูตขาวดำคอยดูแลวันคืน เดี๋ยวนะ โอเค เราจะลองดูนะคะ ขาวดำดูแลกลางวันกลางคืน ฉะนั้นมันเกี่ยวกับไฟเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้เหรอ อันนี้ปะครบ เฮ้ย อะไรเนี่ย ละครเงานั้นแต่เดิมเป็นละครผี อดีตพระสนมของจักรพรรดิหวู่แห่งราชวงศ์ฮั่นเสียชีวิตแล้ว เพื่อบรรเทาความรู้สึกคิดถึง จึงเชิญลัทธิเต๋าพื้นบ้านให้แนบจิตวิญญาณของเขาเข้าด้วยกัน ภาพเงาเปล่งคำพูดราวกับภรรยายังมีชีวิต จักรพรรดิหวู่หลงยินดีเป็นอย่างยิ่ง วิธีนี้ได้สูญหายไปในภายหลังมีข่าวลือว่าในวันที่ประตูผีเปิด เวทีจะถูกสร้างขึ้นในดินแดนแห่งหยิน หุ่นเงา เงาที่มีรูปร่างเหมือนคนตายแล้ว และหุ่นเงาที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุการตายจะเรียกวิญญาณและสิงในหุ่นเงาได้ แต่ไม่มีใคร ได้สิ่งที่ต้องการและไม่มีผู้ทำสำเร็จ ดาวเท่ากับ6เอาวะ ดาวเท่ากับ6ดาวอะไรวะ ดิฉันจะสามารถทำอะไรต่อได้บ้างคะเนี่ย อันนี้ล่ะ อันนี้เหรอ นั่นแน่ว่าแล้ว แม่ ได้แป้งดูอีกรอบแล้ว เอาอันนี้มาวาง แล้วไง อันนี้ ปึ๊บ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  ใส่ถั่วแดง ใส่แป้งกาว เค้กถั่วที่ทำขึ้นมั่วๆยังดิบอยู่เลย เพิ่มแป้งกาวในไส้ เพิ่มทำไมก็ไม่รู้นะ เอาไปละลาย เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งแม่นบอ เทน้ำบอ ตอนนี้ยังไม่ต้องใส่น้ำ อ้าว โอเค จากเมื่อกี้ได้เบาะแสมานะคะ 4 3 6 1 8 โอ้โห เด็กเวรมึงเอาอีกแล้วนะ เป็นบ้าอะไรนักเนี่ยฮะ โอ้โห แม่ง จัมป์สแกร์สองต่อ อันนี้อะไร เหรียญเงินกระดาษ เย็นขาดปลาหิน อ๋อ อันเนี้ยต้องไปใช้แปะไอยมทูตแน่ๆเลย ใช่ไหมคะ อ้าว ไม่ใช่เหรอ ต้องเอาแป้งไป เอาหยิบขึ้นมาก่อนได้ไหมเนี่ย กูจะบ้าตาย โอ้ย บั๊กเหรอ ไหนดูดิ ทำอะไรวะ ใส่เค้กถั่วลงในหม้อ แตะที่ฝาหม้อ อ๋อ ต้องแตะที่ฝาหม้อ ขอโทษนะคะ เค้กถั่วที่ทำขึ้นมั่วๆ ตอนนี้สุกแล้ว เพิ่มกาวในไส้นะคะ น่าจะอร่อย นะ น่าดูเลย อ่ะ เราต้องใช้แป้งกาวเพื่อจะเอาไปป้ายหน้า คุณยมทูตอ๋อลืมคนว่ะ ยังไม่ได้แป้งกาว โอเค ไป คุณยมทูตคะ ไป ไม่ใช่อันนี้ โอเค แล้วอะไรอ่ะ ต้องไปนี้ป่ะ ยังกรีดอยู่ อีบ้า แล้วทำไงต่อวะ อันนี้ยังใช้ตักน้ำได้อยู่เว้ย ขออนุญาตนะคะ อ๋อ โอเค โอเค ก็คือเอาไปให้ อีนี่ เพราะมันหิว มันอ้าปากอยู่นั่นเองนะคะ ดูแล้วเคี้ยวหยับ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  อ๋อ ห้ามกรีด เครื่องประดับขนาดเล็ก อือฮึ จะมีอะไรจำสแกนดิฉันอีกไหมคะเนี่ย ตอนดิฉันเอานี้ไปประกอบเนี่ย อย่าเด้อ อุ๊ย กุญแจ ใช้เปิดอะไรวะ ใช้กุญแจที่ไม่มีซี่นะคะ ถอดออก ถามจริง ใครมันจะไปรู้ล่ะ ป้ายห้ามผ่านอาจถูกขโมยมาจากทางหลวงสักแห่ง <laughs> ขโมยเพื่อเอามา ทำอะไรเนี่ย ขอดูคำแนะนำหน่อย งง ไม่รู้จะไปยังไงต่อ ผีแขนยาวเหรอ อันนี้เหรอ แบบห้ามผ่านเนี่ยนะ <laughs> อีจานผีมองหน้ากู คือเอาป้ายห้ามผ่านไปแล้วก็คือผีก็ห้ามผ่านเลยอย่างเงี้ยเหรอ กูจะบ้าตาย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ อุ้ย เอาว่ะ เออ เปิด ที่นี่มืดจัง อย่างกับว่าแสงเข้าไม่ถึงอย่างนั้นแหละ โอ้โห ครบเลยจ้า หลังจากที่เดินอยู่ในความมืดมิดมานาน รู้สึกแปลกจัง เหมือนเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลย ก็นั่นน่ะสิ <laughs> ข้างหน้านั่นเหมือนมีแสงบางอย่าง จ้า คนพวกนี้ พ่อแม่ คุณตาชั้นสี่และเด็กประหลาดคนนั้น ทำไมถึงไม่ขยับเลยล่ะ ไม่แม้แต่กระพริบตาหรือพูดจาเลย พวกนี้เป็นรูปปั้นเหรอ ดูเหมือนคนจริงๆเลย เทียบกับคนเป็นแล้ว เหมือนจุดๆๆมากกว่า ก็เหมือนผีนั่นแหละนะคะ ผู้หญิงที่อยู่ข้างคุณตาหน้าคุ้นจังเหมือนกระดาษที่ลง พระเอกซื้อบื้อจังวะ โคตรบ้าบอ เอาไงเนี่ย เอารูปถ่ายให้แม่ พวกนี้ไม่ขยับเลย หมาขยับ ได้ไหม อุ้ย แค่สัมผัสน้ำยังรู้สึกเย็นผิดปกติ ถ้าเอื้อมมือออกไปคงจะน่ากลัวกว่านี้แน่ นั่นใช้ไม้เนี่ย เขี่ยได้ไหม ไม่ได้ ตักน้ำได้ไหมคะ โอเค ไม่ได้ มันไม่ให้ดิฉันทำอะไรเลยนะคะ ออกค่ะ โอ้โห อีลุง เมื่อกี้พวกเขาไม่ได้ยืนแบบนี้นี่นะ เฮ้ย เขาหนุ่มขึ้น หมายถึงพ่อกับแม่หนุ่มขึ้น และอีเด็กก็คือลงมาข้างล่างเว้ย อีคนสวยนี้ก็คือเปลี่ยนไป และอีลุง อีบ้า มึงมาใกล้กูเกินไปแล้วนะ ขนลุกแล้ว หนังสือเรียนวิชาใช้ไม้ไผ่และวาดกระดาษสร้างกระดาษ ไอ้เมื่อกี้แน่เลยอะ อย่าไปเชื่อมันว่ามันไม่ขยับเว้ย จริง สัญชาตญาณบอกว่าอย่าขึ้น มันจะเปลี่ยน นั่นแน่ โถ กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะเราอะ ก็วาง วาง วาง ก็วางไง อ๋อ นี่ไง โอเค ต้อง เดี๋ยวนะ ต้องติดกระดาษด้วย หรือต้องใช้แป้งกาวอีก นะ เออ นั่นไง ว่าแหละ โอเค อ่างที่ทำมาจากกระดาษแน่นอนว่าใส่น้ำไม่ได้ อือหือ มันต้องการอะไรจากฉันวะ แกจะเอาอะไรอีกวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้นี่ตักน้ำก็ได้ ไม่ได้แคร์ ขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ เผาทิ้งที่หน้ารูปหน้าศพของพ่อแม่ สามารถค้นหาวัตถุที่เกี่ยวข้องในโลกนรกได้ แล้วเผาทิ้งที่ไหนอะ ที่นี่เหรอ อ๋อ โอเค แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้เหรอ อันนี้วางนี่ โอเค แล้วนี้ก็จุดไฟเผา โอเค แล้วมันจะไงต่อ ถ้าเดาไม่ผิดรู้สึกว่าที่นั่นจะมีอ่างที่สามารถใช้ได้นะ What? หยิบไม่ได้อ่ะ อันนี้ อ๋อ หุ่นเงาที่หน้าไม่เหมือนใครสักคน นี่ไง อ่างนี้ ดูไปดูมาอ่างนี้คล้ายกับอ่างที่คุณเผาไปเลย อ๋อ ก็คือทำขึ้นมาแล้ว อ๋อ ก็มาสู่โลกแห่งความตาย ซึ่งก็จะใช้ตักอันนี้ขึ้นมา นั่นไง ไม่รู้ทำไมถึงเทน้ำในอ่างออกไม่ได้ หลังจากหยิบหุ่นเงาออกมาแล้ว หนิงจือฝูพยายามเทน้ำออกจากอ่าง แปลกจัง ทำไมเทน้ำนี้ออกไม่ได้ล่ะ นี่มันน้ำชัดๆ แต่ทำไมความรู้สึกไม่เหมือนเลย มันคือแม่น้ำคนตายไงเธอ วางไว้ข้างม้ากระดาษอ๋อโอเคโอเค ต้องให้อีมานี่มันไปเจี๊ยะ ออกไปอีกทีอ่ะเข้าใหม่ อ่ะหมดแล้วโอเค โก มาได้เล่นแล้วนะหุ่นเงา วิ ฉัน หุ่นเงาชุดขาวนะคะฉันผู้รักหวานชื่นกับสามีกำลังจะแต่งงานกันฉันว่านะมันต้องใช่แน่นอน วิ แต่แล้วพี่สาวที่ไม่เคยพบหน้าก็ตามมาฆ่าฉันเธอปลอมตัวเป็นฉันและต้องการแต่งงานกับสามีของฉันอ้าว จะไง ฉันใช้โอกาสในวันปล่อยผี7 วันเพื่อกลับมาแก้แค้นคนทรยศ ฉันไม่อยากให้สามีถูกหลอกและเผลอฆ่าวิญญาณของฉันไป เฮ้ย สามีติดยันหย่าร้างไว้หน้าประตูเพื่อไม่ให้ฉันเข้าไป อ้าว เมื่อฟ้าสางฉันจึงอ่อนแอลงกลัวแต่ว่าเมื่อวันนี้ผ่านไปเราทั้งสองจะจากกันตลอดกาล อ้าว หลังร้องจบหุ่นเงาก็ไม่ขยับอีกอะไรนะนี่เป็นไปได้ยังไงโม่ฉีใช่คุณหรือเปล่าโม่ฉี หุ่นเงายังคงนิ่งโม่ฉีที่เราเคยเจอเนียโมลี่ เป็นเนียโมลี่ปลอมตัวเหรอเธอไม่ใช่ผีแต่หญิงชุดขาวต่างหากที่เป็นโม่ฉีบ้าจริง โม่ฉีจะตายได้ยังไงกัน7 วันแล้วเหรอนี่เราไม่รู้เลยว่าคนที่อยู่ด้วยไม่ใช่โม่ฉีถึงแม้บางครั้งจะรู้สึกว่าเธอไม่เหมือนเดิมแถมยังมักจะหาข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงเราแต่เรากลับคิดว่าเธอกังวลเรื่องแต่งงานทำไมถึงเป็นอย่างนี้ โม่ฉี เอ้า เอ้า ทันใดนั้นหุ่นเงาลอยออกมาแล้วมุ่งหน้าไปนอกวัดโม่ฉีคุณจะไปไหนรอผมด้วย เออมึงจะไปไหน นั่นแน่อันแน่ นำทางเหรอเอาแขนซ้ายอ่ะ ซ้ายอีกทีหนึ่งอ่ะขวา อ๋อคืออีผีนำโอเคโอเค อ๋อ มีคนอาศัยอยู่ที่นี่เหรอเอ๊ะรูปถ่ายบนโต๊ะนี่มันโมฉีไม่สินี่คือเนียโมลี่คนที่อยู่ข้างๆนั่นคือคุณยาย ที่หมู่บ้านจางหลิงไม่ใช่เหรอนี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย เฮ้อเวรกรรมจริงๆคนรุ่นใหม่เอาแต่หมกมุ่นจนในที่สุดก็หาจนเจอคุณเป็นใครกันแน่เกี่ยวข้องอะไรกับเนียโมลี่มาถึงขนาดนี้แล้วฉันจะเล่าให้ฟังทั้งหมดฉันก็อยากรู้ ฉันน่ะพอรู้คาถาอยู่บ้างเมื่อยังสาวฉันได้ช่วยทำคลอดจัดงานศพขับไล่และเชิญวิญญาณชั่วร้ายสิ่งไม่ดีทั้งหลายฉันต่างทำมาแล้วทั้งสิ้นไม่ช้าก็เร็วผลกรรมจะตามมาใช้ ฉันจึงใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ ไม่เดือดร้อนคนอื่น ตอนนั้นสุขภาพฉันไม่ค่อยดีป่วยออดๆแอดๆอย่างหาสาเหตุไม่ได้ คิดว่าคงอยู่ได้ไม่นาน หลังจากช่วยทำคลอดสองพี่น้องนั่นก็ได้ยินว่าคนพี่เนี่ยถูกทิ้งไปแล้ว ฉันจึงไปเก็บมาเลี้ยงไว้ ฉันใกล้จะตายเต็มทีแล้วไม่ควรได้ตายดีด้วยซ้ำ เพราะงั้นช่างพระโพธิสัตว์หกแขนอะไรนั่น ถ้าฉันมีชีวิตอยู่อีกวัน เธอก็จะรอดไปอีกวัน แค่วันหนึ่งก็ยังดี เอ้า รับเด็กเลี้ยง เอ้า เพราะเธอเองก็ถือว่าได้ผ่านประตูผีแล้วเช่นกัน ตราบใดที่เธอไม่กลับบ้าน เธอก็จะไม่นำภัยพิบัติมาสู่ครอบครัว ฉันไม่รู้เพราะพลังหยินปัดเป่าหรือไม่ แต่หลังจากนั้นฉันก็ฝืนวิบากกรรม อยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ อาจเป็นเพราะอยู่กับฉันในบ้านหลังนี้ตั้งแต่เด็กโดยไม่มีพ่อแม่อยู่ข้างกาย โมลี่ไม่แยแสต่อสิ่งใด แค้นในใจก็เริ่มฝังแน่นขึ้น เท่ากับว่าโมลี่ไม่ได้ตายเว้ย ไม่ได้ตาย ฉันส่งเธอไปเรียนที่อื่นเพื่อหวังให้เธอได้เห็นโลกกว้าง เผื่อว่าวันหน้าเธอจะอยู่ที่นั่นแล้วมีความสุขบ้าง แต่แล้ว2 ปีก่อน เธอก็บังเอิญได้รู้ชีวิตตัวเอง ฉันมีศิษย์พี่คนหนึ่งเขาขายของคนตายอยู่ในเมือง ทำทุกอย่างที่เป็นสิ่งไม่ดี ทั้งเรื่องสาปแช่งผู้คนและเรื่องผิดศีลธรรมทุกอย่าง เขาอยากได้โมลี่เป็นศิษย์ เขาบอกว่าชะตาของเด็กคนนี้เหมาะที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆจากเขา ฉันไม่เห็นด้วยและไม่ยอมให้โมลี่ติดต่อกับเขา เรื่องแบบนี้มันบาปมหันต์เชียวนะ ใช่อีนักบวชลัทธิเต๋าที่อยู่หน้าบ้านปะวะ แต่โมลี่กลับบอกว่าอยากแก้แค้น พูดยังไงเธอก็ไม่ฟัง หลังจากทะเลาะกันเธอก็หนีไปอยู่กับศิษย์พี่ของฉันและไม่ค่อยกลับบ้านเลย ปีที่แล้วฉันได้ยินมาว่าพ่อแม่ของเธอตาย ฉันจึงถามเกี่ยวข้องกับเธอไหม แต่เธอไม่พูดอะไร ฉันหวังว่าจะไม่ใช่แบบนั้น เพราะนั่นเป็นเรื่องไร้คุณธรรมเชียวนะ เฮ้ยมันฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้วก็ฆ่าน้องตัวเองปะวะ ไม่นานนี้ ที่เธอกลับมา เธอบอกว่าจะชิงสิ่งที่ควรเป็นของเธอกลับมา เธอจึงขอให้ฉันหาโอกาสไปบ้านเกิดของเธอและทำลายหลักฐานทั้งหมด เฮ้อ ฉันถามว่าเธอทำอะไร เธอก็ไม่พูด ฉันเลี้ยงโมลี่มาขนาดนี้แล้ว ฉันไม่อยากให้เธอติดคุก เลยถือโอกาสเข้าไปในหมู่บ้านช่วงวันปล่อยผี ยังไงชีวิตคนแก่อย่างฉันก็ไร้ค่าอยู่แล้ว แต่ยังไม่ทันทำอะไรเสร็จ ฉันก็ได้เจอกับผีเด็กตามติดฉัน และขโมยไม้เท้าของฉันไป น่ากลัวจริงๆ ฉันหนีออกนอกหมู่บ้านแล้วก็พ่อหนุ่มก็มาเจอพอดี คือกลายเป็นว่าผีในเรื่องนี้ทั้งหมดเป็นคนดีอย่างนั้นเหรอ ใช่ปะ ฉันรออยู่สักพักแล้วก็กลับเข้ามาในหมู่บ้าน ผีเด็กนั่นหายไปแล้ว ฉันเก็บรูปถ่ายเข้ามาเผาในวัด แต่กลับเจอเธออีก คงเป็นเพราะโชคชะตาละมั้ง ร่างในชุดขาวปรากฏตัวขึ้น สรุปอีนี่เป็นโมฉีจ้ะ แต่โดนฆ่านะจ๊ะ โมฉี เธอเป็นน้องสาวของโมลี่สินะ หน้าเหมือนพี่ไม่มีผิดเลย พอเห็นเธออย่างนี้ฉันก็คิดถึงโมลี่ ที่เธอต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะฉัน ฆ่าฉันเถอะ ฉันสมควรตาย เนียโมฉีไม่สนใจคุณยายแต่กลับลอยไปหาหนิงจื้อฝู โมฉี เนียโมฉีหายไปแล้ว อ้าว โมฉีคุณจะไปไหน ไม่สิ ทำไมไม่ ทำไมจับร่างเธอไม่ได้ล่ะ หรือว่าเธอไม่ใช่วิญญาณหยิน ไม่ใช่วิญญาณหยินหมายความว่ายังไง ฟ้ายิ่งมืดพลังหยินยิ่งมาก พวกวิญญาณหยิน ก็จะยิ่งเพิ่มพลังมากขึ้น แต่เมื่อฟ้าสาง ฟ้ามืดสาวผู้นี้กลับก่อนอ่อนแอลง เธอคงจะเป็นวิญญาณหยาง วิญญาณหยางก็คือร่างยังไม่ตาย แต่วิญญาณถูกขับไล่ออกจากร่าง อ้าว จริงสิ ศิษย์พี่คนนั้นรู้วิชาขับอายุไข โดยขับวิญญาณคนเป็นออกจากร่างนะคะ หลังจาก7วันวิญญาณจะกลับเข้าร่างไม่ได้และถูกผีร้ายนำตัวไป เขาสามารถขับอายุ ขับได้ยังไง ยังขับยังไม่สมบูรณ์นัก แสดงว่าโมฉียังไม่ตาย ศิษย์พี่ของคุณยายอยู่ที่ไหน มีวิธีช่วยให้โมฉีฟื้นมาไหม ร้านของเขาอยู่ในเมืองของคุณ และใต้ร้านมีห้องลับอยู่ เวลาทำพิธีเขาใช้ห้องนั้นแหละ โมฉีจะต้องอยู่ที่นั่นแน่ แต่ฉันเองก็ไม่รู้วิธีทำลายคาถาเหมือนกัน โมฉีบอกว่าวันนี้เป็นวันที่7แสดงว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว ผมต้องรีบไปโมฉีรอผมก่อนนะ หนิงจือฟู่รีบออกจากบ้านหลังนั้น เฮ้ยเวรกรรมนะเวรกรรม เรื่องแม่งค่อนข้างที่จะหักมุมนะ กลายเป็นว่า เฮ้ย ผีที่เจออะแม่งเขาต้องการที่จะช่วยและสื่อสารเว้ยว่าเขาอะไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องที่แบบว่าอย่างพ่อแม่เงี้ยเราก็งงว่าทำไมพ่อแม่มันหลอกวะอะไรเงี้ย สรุปว่าก็คือพ่อแม่น่าจะโดนฆ่านั่นแหละ โดนอีพี่สาวมันอะฆ่า แล้วก็นั่นแหละ น้องสาวก็คือโดนทำพิธีขับอายุอะไรนั่นแหละแล้วก็อีเด็กข้างบ้านก็คือคงจะมาช่วยนะ ส่วนหนึ่งคิดว่าน่าจะมาช่วยแบบ เพราะว่าเขาก็ชอบอีเนโมชิใช่ปะล่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จบไปก่อนนะคะ กับบทที่4นะคะ แล้วก็ part ที่4นะคะ มาต่อได้ใหม่ใน คลิปหน้านะคะส่วนวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย